พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 12 ถึง 14 บันทึกว่า เมื่อท่านจะจัดการเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือเวลาเย็นก็ตาม อย่าเชิญเฉพาะเพื่อนๆ หรือพี่น้อง หรือญาติญาติ หรือบรรดาเพื่อนบ้านที่มั่งมี คาดว่าพวกเขาจะเชิญท่านกลับคืน แล้วท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดการเลี้ยงนั้น จงเชิญคนจน คนพิการ คนง่อยและคนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายไม่มีอะไรจะตอบแทนท่าน ส่วนท่านจะได้รับการตอบแทน เมื่อคนชอบธรรมเป็นขึ้นจากความตาย ข้อคิดจากพระวจนะ ความสุขกับความดี 1. ความสุขแท้เกิดจากการทำความดี 2. การทำดีที่แท้คือการทำโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำเพื่อหวังผลคือดีเทียมไม่ใช่ดีแท้ 3. อย่าให้การทำดีเป็นเหตุเพื่อเราจะหาผลจากมัน แต่จงให้การทำดีเป็นผลอันเกิดจากเหตุที่เราเป็นคนดี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ